สวัสดีทุกท่านนะครับผมอยู่กับผม OAK DIARY นะครับ ก็คือว่าตอนแรกผมก็กำลังถ่ายคลิปอยู่นี่แหละทุกคน แจ้งเตือนมันเด้งขึ้นมาเว้ย ก็คือว่าเพลงของ illslick นะ แล้วเดี๋ยวเรามาฟังพร้อมกันดีกว่า ชื่อเพลงว่า Roll the Window Down featuring 101 แก๊งนะทุกคน ไป พร้อมแล้ว ไปฟังกันนะครับผม Roll the Window Down ผมอ่านถูกเปล่าไม่รู้นะ โอเคจาก illslick นะครับผม ไป เล่นสกูตเตอร์ด้วย <laughs> พี่อิวกู ภาพสวย
นั่งมองแสงแดดตอนเช้ายังสุขใจ พ่นควันกัญชา ช้าๆและจุดไฟ Roll the windows down และไม่ว่าเมื่อไรเจอกันที่ไหนก็มา Yeah, you to be my lady ลองมาดูปนกันบนเวทีอาจจะทำให้เธอดูไม่ดีลองมาดูปนกันบนเวทีสักที I'm looking for my ill lady would you be my baby เธอน่ะ pretty would you be my lady Come to see me baby มาทางนี้เซ Come to see me baby มาทางนี้เซ Lily I swear I'll never call you bitch again oh Lily I swear ขอโทษที่พูดกับเธอไม่ดี oh Lily I swear
อ๋อเป็นเพลงที่เขาทำมาเพื่อล้อพี่ลิลลี่นะทุกคน
ฉันจะไม่ทำมันแบบนั้นอีก oh Lily I swear
ที่เขา spoil มาเมื่อก่อนหน้าเนี่ย
Can you forgive me? Oh please me baby don't leave me. You know that you need me 'cause you complete me oh baby. นี่มันคือชีวิตจริงนั่นก็คำพูดเยอะเกินอยากจะยิงก็รีบยิงนี่คือสิ่งที่ฉันเป็น This is how I'm living ก็ตั้งแต่ที่เกิดมาก็ยังไม่เคย lip sync yeah นั่งมองแสงแดดตอนเช้ายังสุขใจ พ่นควันกัญชา ช้าๆและจุดไฟ Roll the windows down และไม่ว่าเมื่อไรเจอกันที่ไหนก็มา Yeah, you to be my lady ลองมาดูปนกันบนเวทีอาจจะทำให้เธอดูไม่ดีลองมาดูปนกันบนเวทีสักที I'm looking for My lady, want to be my baby? เธอน่ะ pretty, want to be my lady? Come to see me, baby มาทางนี้สิ Come to see me, baby มาทางนี้สิ Lily, I swear I'll never call you bitch again. Oh Lily, I swear ขอโทษที่พูดกับเธอไม่ดี Oh Lily, I swear ฉันจะไม่ทำมันแบบนั้นอีก Oh Lily, I swear. Can you forgive me? Oh,
Go and switching side like 6, 9, C and X.
Ay,
You can go and slide, but you gon' die with no respect.
Yeah, me talk about me มันมึงรู้จักดีสักเต็มตัวแต่ไม่มีศักดิ์ศรี Talk about me มันมึงรู้จักดีแผ่นดินไหวให้เขาใส่แผ่นดินนี้
Run coward, run coward.
แผ่นดินไหวให้เขาใส่แผ่นดินนี้
Run coward, run coward. Run motherfucker run, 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 run motherfucker run, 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 run motherfucker run, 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 run motherfucker run, run.
โอเคทุกคนสำหรับเพลงใหม่ เขาเพิ่งลงเมื่อตะกี้นี้นะทุกคน ชื่อเพลงว่า Roll the Window Down นะครับผม featuring กับ101แก๊งนะทุกคน ผมว่าเพลงนี้ก็โอเคสำหรับผมนะ มิติของเพลงแบบหลากหลายดี เพลงนี้นะ แต่ผมชื่นชอบโดยส่วนตัวอยู่แล้ว การเปลี่ยนเมโลดี้ของแต่ละท่อนคือเขาเป็นเอกลักษณ์มากๆนะทุกคน เอาเป็นว่าผมชอบมาก โอเค ไม่พูดอะไรเยอะดีกว่า ก็ยังไงก็ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ใครอยากให้ผมฟังเพลงอะไร คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผม โอเค บ๊ายบาย